อย่างที่ทุกคนรู้นะ ไอดอลของเราคือคริสเตียโน โรนัลโดสโมสรของเขาต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเรอัลมาดริดและนั่นแหละคือเป้าหมายของเรา แต่ตอนเนี้ยเราอายุ 27 ปีไปแล้วครับผม เป้าหมายต่อไปกับเรอัลมาดริดมันยากยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น Pass and go ถูกแล้วเว้ย มันคือการ one-two ครับ เดี๋ยว part นี้เรามาลองทำดู อามัดเดียโลย้ายไปสเปอร์ในราคา 44.3 ล้าน และการแต่งตัวกับทรงผมเราเปลี่ยนแล้วนะ กลับมาใช้เป็นผมทรงหยิกหย่อยครับผมทรงนี้ที่เคยใช้ในซีซั่นแรก และมีการเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะ ตอนนี้มีอัปเดตเข้ามาเยอะมาก เราใส่เป็น Nike Mercurial Superfly Elite อันนี้ปะวะที่เป็นฝึก one-two ลองเข้าไปดู เฮ้ยแล้วใช่วะลองฝึกกับเพื่อน ให้อย่างนี้แล้วยังไงวะ อย่างนี้เหรอ ให้แล้วแทงต่อสวย โอ้โหหงายทั้งวัน เฮ้ยพอเข้าใจแล้วแล้วโอ้โหรองเท้าสวยด้วย นี่ไงปั่น โอ้โหช้า นี่ไงแล้วเขาขวาเต็มข้อตรงตัว one-two แบบที่เราบังคับเองกับ one-two แบบที่บอทจ่ายมันไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นว่ามันจะทำได้ไหม เอาหน่อยเพื่อน บอลคอร์สยาวๆเอ้ยตรงกลางมาแล้วโอเคเฮ้ยบอลสวนเวทบอมน่ากลัวว่ะคาดหวังกับ one-two มากเลยตอนเนี้ย มาดิเพื่อน แค่พลิกก็โดนเข้าแล้ว โอ้โหแล้วตัดได้สวย สวยว่ะแล้วนี่ยัดแล้วโอ้โห ใครว่า มาแล้วเรโดเคลื่อนแล้วพุ่งยาวๆให้ก่อนให้แล้วพุ่งต่อ จะ one-two ตอนไหน สวย ไม่ได้ นี่ไงแล้วนี่ซ้ายไม่ทันแล้วเรนัลโดไม่ถึงครับโอ้โห ใช่นั่นแหละ ตรงกลาง นี่ไงกดซ้ายแล้วโอ้โห ไอ้มันไม่มีช่องให้ one-two เลยว่ะอุ้ยสวยแล้วเพนด้าโอ้โหสไลด์ยิง ยังไงวะอุ้ยสวยเพนด้าเพนด้ากดขวาครับโอ้โหถนัดซ้ายแท้ๆสวยครับข้างหน้าข้างหน้ามา one-two หน่อยดิกูอยากลองโอ้โหแต่ถ้าอย่างนี้ นี่ไงโอ้โห แล้วหมดครึ่งแรกเลย ข้างหน้ามันวิ่งหนีอ่ะเซ็กซี่กูต้องการมึง โอ้โหเห็นไหม ไอ้แม่งไม่แทงให้ผม ต้องตั้งใหม่วะ อ้ายล่วงแล้วกูโดนอะไรเนี่ย แล้วนี่ง้างของเอเดอร์ซอนครับโอ้โหนิ่มๆเลยสวย สวยเลย เบรกกูแทบจม นี่แล้วสวยเพื่อนโอ้โหไม่ได้ประตู มาดิโอ้โหมึงเห็นนะ มันไม่จ่ายอ่ะโอกาสครั้งเดียวเว้ย นี่ไงแล้วเรนโดได้ปั่นเลยโอ้โหยัง ไอ้มุมไม่พอโค้งไปเลยครับแล้วกัปตันไม่ได้เดลิกได้มองแล้วตีเซฟอีกแล้ว ยังไงโอ้ เปิดอย่างนี้ประตูเก็บนิ่มๆเลย เฮ้ยหรือว่า pass and go มันหมายถึงแค่ one-two ไม่จำเป็นต้องยิงประตูวะเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนี่สบายเลยนะแค่ one-two กับเพื่อนแล้วไปอ่ะเดี๋ยวต้องลองครับนัดหน้าเซ็กเซ่จัดก่อนเลย ด้วยขวาแล้วนิ่มๆครับอุ้ย เกือบไม่นิ่มแล้วมึง โอนาน่าเซฟหน่อย แล้วโอ้โหอย่างนี้สบาย แล้วดูลูกเก่งของ ronaldo ผมบอกเลยเสียบมุมเสียบกกเสาโอ้โห ขอโทษ แม่งรู้แล้วมันชิปง่ายๆเลย โชว์หน่อยครับกัปตัน กัปตันกดแปรเน้นๆโอนาน่า ทำงานหน่อย โอ้โห ไปครับ สันติ ยัดเต็มข้อสวยงาม ลูกนี้โอนาน่าเล็งแล้วทิ้งผิดตัว เอ้าไอ้หนู ด้วยขวาโอ้โห มาคลาสสิกอีก โอนาน่าบอกงานหยาบเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงคลาสสิกทำไมอ่ะ โอ้ย ตกรอบครับผมฟุตบอลคาราบาวครับแพ้เวสต์บอมด้วยการดวลจุดโทษ pass and go มันไม่ใช่หมายถึง go ที่ทำประตูเว้ย go ตรงนี้หมายถึงไป one-two แล้วไปข้างหน้าอย่างเงี้ยขอความพยายามกูก็จัดให้แล้วเดี๋ยวกูจะพยายามทำให้ได้ด้วย ronaldo ไอดอลของเรามันคือตัวแทนแห่งพรแสวง ronaldo ของเรานั้นก็ต้องทำตามให้ได้ตอนนี้ ronaldo กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเชื่อฉันเถอะนี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เขาทำได้ดูได้ไง <laughs> อาจจะทั้งหมดแล้วก็ได้และต่อไป FA ครับต่อเลยแล้วเจอกับ Nottingham Forest ในรอบ4นี่ แล้วแปลเน้นๆโอเคพอจะเข้าใจแล้ว นี่ครับแปลเน้นๆโอ้โห เข้าสักที สวย แล้วจอ ฝึกวันทูกันหน่อย โอ้ยใครสอนวันทูวิ่งอย่างนั้นวะ ไม่รู้ครับเรนโดกดเต็มข้อ กูปวดหัวกับการเคลื่อนที่ FA ครับรอบนี้หมุนเวียนนักเตะเยอะมากมาเรามาพยายามวันทูกันหน่อยวะถ้ามันทำได้เราจะได้มีความสุขและมีความหวังในการย้ายไปมาดริดกันถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ <laughs> ยูเว่แล้วกันนะ นูโน่เมนเดส แล้วโอ้โห สวย โอ้โหแต่อย่างนี้สบายๆครับอากันจี้ แล้วโอ้โหพี่เข้าหาเขาแล้วโดดโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผม 1-0 ครับของฟอเรส จากข้อผิดพลาดของอากันจี้ มีที่ไหนอะได้บอลแล้วครับพลิกเข้าหากองหน้าอย่างนั้นก็โดนลงโทษไปดีครับแล้วเป็นโอ้โหอีแลงก้าครับอดีตเด็กเก่าอยู่ในเต็ด เมเนสโอเค โอ้ยเปิดอย่างนี้ เอ้าแล้วนี่ง้างซ้ายโอเคยังบล็อกได้ครับ <laughs> พลาดกันง่ายๆเลยว่ะทุกคน บอลยาวเคลียร์ให้ได้ ไม่เคลียร์โอ้โหแล้ว โอ้โหไปลั่นเข้าตีนเขาเอง สติ รออยู่ครับรอให้มันเปิดอยู่แล้วเป็นเซ็กซี่ได้หมดเล่แล้วอีกทีไม่ได้ อุ้ยขอสวยแน่นั่นไงมาตรงกลางอีกแล้วแล้วเป็นกิฟไว้โอนาน่าสวย รอก่อนให้เราเคลื่อน ติดขัดกันอยู่ข้างหน้าเอาแล้วก็จ้ำสิครับรออะไรโอ้ยสกรีนกันเองอีกเมาส์มึงออกไปดิ พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วเพื่อน นี่ไง แล้วเรนโดเปิดหน้าแปรมาแล้วครับหนึ่งลูก นับไปนับว่าเป็นวันทูไหมอย่างเงี้ยจังหวะได้บอลแล้วดีดให้ครับก่อนที่จะแทงมาแล้วเปิดหน้าเท้าแปรเน้นๆครับผม นี่ไงแล้วโดด สวย โอเคเพนด้าโอ้โหว้าวแล้วโอ้โห ให้แล้วนี่สัตว์ครับ มุมตรงนี้ครับสัมปทานของเรา เอาเน้นๆหน่อยเพื่อน ย้อยๆเลยแล้วนี่ไงแล้วโอ้โห สู้เกมรับเขาไม่ได้สักทีว่ะ โลคาเทลลี่ได้มงนิ่มๆเลยครับแล้วจบครึ่งแรก เอาเว้ยอย่างน้อยก็ 2-1 ครึ่งหลังมีโอกาสกลับมาได้ แล้วก็ต้องมาพึ่งกูอีกแล้ว เฮ้ยวันทูมันยากกว่าที่คิดนะมันอยู่ที่เพื่อนเราด้วยอ่ะถ้ามันจังหวะเดียวกับเราก็โอเคครับส่วนมากเพื่อนเรามันจะครองบอล 2-3 จังหวะเลย นี่ไงมาดิ สวยครับแล้วเรนัลโดด้วย ขวาเน้นๆน้ำหนักยังไม่ดีพอ ขอไกลๆแล้วกันรอบนี้ไปครับสุดๆเลยไปเสาสองนู่นแหละสวยแล้วไม่ถึงได้อยู่แล้วคาเซเมโล เอาเพื่อนด้วยสายโอ้โหทิ้งตัวยิง แล้วมาสวยว่ะดูเขาพิงแล้วได้ของโอ้ยสวย ขอสักครั้งหนึ่งให้กูอุ่นใจหน่อยกูจะรู้ว่าต้องทำยังไง แล้วดูโอ้โหดูเขาตอกส้นมานิ่มๆ ได้อยู่สวย ยังไงโลคาเทลลี่โลเขาได้แล้วเซ็กเซ่เรียบร้อยครับผมล้ำไหม โอ้โหล้ำหน้า ทำมาอย่างดีครับสุดท้ายเซ็กซี่ เหมือนจะไม่ดูลายตัวเองโอ้โหนิดเดียว โอ้โหน้ำหนักบอล พุ่งลงมาช่วยอีก ตรงกลางก็ไม่ได้ครับแล้วโดนหวดอย่างนี้ตรงตัว ทด2 นาทีจะครบแล้ว ช้ามากๆเลยการขึ้นเกมของยูไนเต็ด เสีย2ประตูแรกไวไปอ่ะแค่10 นาทีโดนไป2แล้วครึ่งหลังก็ต่อกันไม่ติดครับผมกล้องจับมาที่เรนัลโดตอนนี้ตกรอบของฟุตบอลถ้วยในประเทศทั้งหมดแล้วนะเหลือแค่รายการเดียวให้ลุ้นครับคือพรีเมียร์ลีกและก็บอลยุโรปอีกหนึ่งรายการครับคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ขนาดทีมแพ้ความพึงพอใจผมยังเพิ่มมาอีก15การแข่งขัน FA ครับในรอบ 32 ทีมได้จบลงแล้วครับระหว่างยูไนเต็ดกับฟอเรสต์โดยเป็นฟอเรสต์ครับที่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้คายินบอกว่าน่าหดหู่กูก็หดหู่เหมือนมึงแหละความพ่ายแพ้ต่อฟอเรสต์ทำให้ฉันรู้ว่าฉันอยากอยู่ในทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้เกมนี้เป็นเกมเยือนวูฟเจ้าบ้านบุกจากซ้ายมาขวา บอลยาวสวย ไป เซ็กซี่พลิกยังไงพลิกไม่ได้แล้วเอาแล้วเคนด้าได้เคนด้าไวกว่าไม่ทันแล้วโอ้โหเกือบได้ เคนด้าดึงสวย เซ็กซี่ แล้วดิ่งงัดขวาโอ้โหนิ่มๆเลยครับ ไอ้แฟรงกี้เดยองไปไหนวะ สวยครับเซ็กซี่มา ข้างบนนั่นแหละ วันทูไหม ไม่ได้มาผิดตัวทุกทีนี่ไงแล้วเป็นขวาไปเลย ไปแล้วครับเรนโดนั่นแน่ จะใส่กูดิเมื่อกี้แล้วสวยเลย บอลจังหวะเดียวหน่อยเรนโดมาแล้วเรนโดมาแล้ว สวยเลยครับผมแล้วกดด้วยซ้ายตรงตัว อ้อมหลังแล้วสวยเลย ยัดเลยนั่นแหละแล้วเพนต้า ช่วยเก็บรับกันช่วยเก็บรับก่อน สวยแล้วจบครึ่งแรกครับ 0-0 จบสกอร์กันไม่ได้จริงๆว่ะทีมเรา ยังไงสวยเพนด้า ยกเลยสวยมากแล้วเพนต้าวันโอ้โห เขามาอีกแล้วครับทีมเราถอยต่ำมาก นี่ไงแล้วได้ถึงหน้ากรอบแล้วได้ง้างครับผมโอนาน่านิ่มๆไปแล้วเพื่อน ผมต้องไปทางไหน ผมต้องไปทางไหน ไปซัดเสาแรกตรงตัวครับโอ้โห สวยว่ะเซ็กซี่เซ็กซี่มึงกดสักทีแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ยเมื่อยตีนเลยไอ้สัตว์อยากไปเตะเองแต่เตะหน้านะไม่ใช่เตะบอล แดกน้ำดีกว่าเฮียได้อย่างนี้ เปลืองคอกูชิบหาย เฮ้ย โค้กเป็นขวด Team of the Week ในสัปดาห์ล่าสุดอาร์เซนอลติดไปถึง 6 คนครับผลจับฉลากรอบ 16 ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับยูไนเต็ดจะเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย one-two ไม่ต้องไปคาดหวังมาแล้วแม่งไม่มีโอกาสได้ one-two เลยกูมาฝึกฟรีคิกต่อดีกว่าเอาเผื่อมีโอกาสได้ยิงแล้วมันจะคมบ้างวะช่วงหลังไม่มีอะไรดีเลยว่ะเรา ดูข้ามกำแพงแล้วสวบ นี่ไงเหมือนจะติดสายก้อยลองดูโอ้โหแรงไป นี่ครับติดสายก้อยแล้วโอ้โห ระยะนี้ มีสายนะเนี่ย ถ้าสายนี่ยากต้องเพิ่มน้ำหนักหน่อยสวย นี่ไงแล้วฟวบเลยไอตอนซ้อมมันง่ายแหละเนี่ยถ้าสายอย่างเงี้ยเราก็แค่เพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยคอยดูนะถ้ามันข้ามแล้วติดหน้าอย่างเงี้ยวะ รู้ทุกอย่างครับผมแต่กดจริงๆมันกดยากนะระยะไกลขึ้น มุมนี้นัคเคิลสัก4สวย ข้ามแล้วสวบโอ้โห ไม่ใช่แค่ระยะแล้วว่ะทิศทางก็ไม่มาทุกคนว่าตอนนี้เราต้องทำยังไงวะคือกูจับจุดอะไรไม่ถูกเลยฟรีคิกก็แย่ลงเรื่อยๆครับผมการเล่นกับเพื่อนการจบสกอร์ของเพื่อนรวมถึงเราก็ไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จริงๆ part นี้ผมคาดหวังแค่การ one-two กลายเป็นว่าแม่งไม่มีใคร one-two กับกูจบตรงนี้เลยได้ไหมแล้วเราไปหาซีรีส์ใหม่เล่นกัน เกมกับอิสวิกมีเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวครับคือกาเซเมโร่ลงสนามเป็นตัวจริง ขึ้นยังไงดีวะข้างล่างไงข้างล่างไงสวยเลยอย่างนี้ดิแล้วเซ็กซี่ไงเซ็กซี่ไง สุดอย่างนี้ รออะไรอะไรนันโดจะขึ้นครับผมแต่ไม่ได้ แล้วโอ้โหปล่อยมันตก ยังเก็บได้ครับกาเซมิโร่ นันโดรอแล้ว ให้เราเคลื่อน สวย หงางเองครับผมแล้วโอ้โหเบามาก มาแล้ว เขามาได้เรื่อยๆแล้วว่าได้หงางแน่จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห เปิดให้เขาง้างอย่างนั้นดีว่าเขายิงไม่ดีเอง แล้วสวยเซ็กซี่ เล่นกับข้างล่างไป โอ้ยสวยว่ะแล้วแซงไม่ได้ครับโอ้โหไม่สไลด์ดักดี มาแล้วลากมาฝั่งขวาเนี่ยโอ้โหแล้วโยกหายง่ายๆเนี่ยเขาเรียก one-two เพื่อนมึงเห็นเขาเล่นไหม one-two ง่ายๆแล้วหยอดเข้าไปอย่างนี้เดลิกเล่นได้ แต่เขายังเก็บได้เพื่อนเอาโอ้โหสวยป่ะอิสวิกกูทีมอันดับ3เพื่อน แต่หงางตูมแล้วโอนาน่าอีกแล้ว กูหุบแล้ว เซ็กซี่สวย ไม่ได้แล้วเลนันโดโอ้โหยิงไกล แต่ยังไม่ได้ประตู โฉบแล้วโฉบมาข้างหน้าแล้วนี่ไงนี่ไงโอ้โห ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เลยเว้ยทุกคน เกมที่อึดอัดมาก ทำอะไรไม่ได้เลยครับโอกาสง้างนี่แทบไม่มี ต้องหาจังหวะยิงไกลครับแล้วเวลายังพอเหลืออยู่แต่เขามาก่อนเขามาได้ง้างโอนาน่าเซฟมือเดียว บอลยาวเล่นได้ สวยแล้วเอ้า โอเค ได้ไหม แทงมาต้องไปเองแล้วต้องไปเองแล้วต้องใช้ความเร็วโอ้โหแล้วพื้นที่อย่างนี้พื้นที่อย่างนี้ไปเองครับเรนโด มีความเร็วอยู่ โอ้ยมันดัก นี่ไงปั่นแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหมึงจะมาก็มาง่ายง่ายเลย จะเรียกว่าไม่มีอะไรก็ได้ครับลากมาเรื่อยๆเขาไม่เข้าก็พามาเรื่อยๆถึงหน้ากรอบเปิดหน้าเท้าแปบประตูทิ้งตัวผิดสวยขึ้นขวานั่นแหละแล้ว มาสวยเลย แทงนั่นแหละโอ้โห ยังไงโอ้โหตกมาตายที่มึง เซ็งเซ่ตัวเซ็งเซ่พาไปเองครับแล้วเอเดอร์ซอนเอ้าได้เซ็กเซ่ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย โดนอิสมิกคองใส่แล้วไปแล้วสุดเส้นไหม มาแล้วครับริชาร์ลิซอนง้างขวาแล้วติดเซฟแบบ ถามจริง ไปก่อน นี่ไงแทงต่อเซ็กเซ่แทงมาเรนันโดอีกแล้วแล้วนี่จิ้มครับแล้วล่วงอีกแล้วจานโอ้โห วิ่งตัวเปล่าแล้วแต่วิ่งเนี่ยใครจะเอาอยู่ สัตว์เองโอ้โห ไอ้เหี้ยยิงอย่างนั้นจริงเหรอโอ้โหแล้วมึงดู react หากูสักกระเบือมาเล่นจริงๆกองหน้า โอ้โหได้แค่จับบอลกับจ่ายบอลครับแต่ไม่เสริมตัวที่ดีเข้ามาสุดท้ายจบที่ 1-0 ของเรนัลโดครับเกมไหนที่เราทำอะไรไม่ได้ครับมันก็จบ 0-0 หรือไม่ก็จบแพ้ไปเลยอิสวิกทาวครองบอลไป 60% ครับแมนยูครองบอลแค่ 40 แมนซีชนะแต่ลิเวอร์เหมือนสะดุดแพ้ man of the match เกมนี้เป็นของเราครับแล้วก็ความพึงพอใจลดมา 25 ตอนนี้เรายังรั้งอันดับที่ 3 นะแต่อันดับ 1 เปลี่ยนมือครับผมเป็นแมนซิตี้ 55 คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลนะแต่ผลต่างประตูเสียเขาดีกว่าส่วนของเราห่างจากจ่าฝูงและรองจ่าฝูงเพียงแค่ 2 คะแนน top ดาวซัลโวของลีกก็ยังเป็นเรนัลโดนะที่ 19 ประตูครับได้เพิ่มมา 1 จาก 25 เกมอันดับ 2 ก็ยังเป็นเอลลิงเบลฮาแลนด์ที่ 18 ประตูจาก 26 เกมส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวจะเริ่มภายในสัปดาห์หน้าครับผมต้องออกไปเยือนหมักเซยก่อนที่จะกลับมาเตะในบ้านในเดือนถัดไปและมีเกมกับแมนซิตี้ก่อนด้วย <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะขอคนละ1ไลค์ครับและคอมเมนต์พูดคุยชอบมาก Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูคริสโตเฟอร์เรนัลโด